สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับน้องเสรีไทยค่ะ วันนี้จัดรถไซส์ใหญ่มาให้เลยนะคะสำหรับ Toyota Camry ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Camry สองจุด ห้า G ปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถมือเดียวนะคะ รถผู้บริหารใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ หากใครสนใจน้องไซส์ใหญ่คันนี้นะคะ ติดต่อมาเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะ เดี๋ยวตามต้องมาชมภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันนี้กันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ตัวโฉมหน้านะคะ ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันเลยเนาะรุ่น Minor Change นั่นเอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้าให้เหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวยางค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยพี่ๆขาในส่วนของ Toyota Camry สีขาวคันนี้เนาะ ดูหรูดูดีมากๆนะคะ ตัวกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ นี่เส้นตัดคาดกระจกแบบใหญ่แบบนี้นะคะ ตรงเบ้ามือจับค่ะ น้องจะมีปุ่ม keyless ด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึง โอ้ยตัวนี้มีเตือนด้วยนะ กระจกมีเตือนด้วยนะคะ นี่พี่ๆเห็นไหมคะ ตัวกระจกเนาะ อย่างแรกเลย ให้ดูด้านข้างก่อน หัวน็อตไม่มีขยับขยับ ไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ มาดูเม็ดอาร์คนิดนึง เม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ค่ะ ตัวรถรับประกันนะคะ ไม่มีสนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีผลตรวจรถ ห้า ดาวให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะคะ ภายในก็จะเป็นแบบคุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ อืม นี่เป็นปรับไฟฟ้าหมด มีปุ่มรีเซ็ตเก้าอี้อะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องคันนี้ให้ดู อ่า ตัวนี้สตาร์ทเนี่ยจะได้ยินเสียงเครื่องนะคะ พี่ๆจ๋า ก็กุญแจรีโมทนะคะ ปุ่ม push start เนาะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ก็มีหน้าจอแสดงเตือนเนาะนี่ ขึ้นหมดนะการเดินทางนะคะ น้ำมันใกล้หมดก็เตือนนะคะ โอ้โห นะ นี่แบบนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นจอนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสได้เหมือนกันนะ เชื่อมบลูทูธได้นะคะนี่ สามารถกดเชื่อมบลูทูธต่างๆได้เลยนะคะ พี่ๆขานี่กดเมนูก่อน แอป อ่า นี่ ได้หมดเลยนะคะ แผนทงแผนที่เนาะ มีปุ่มปรับแอร์ออโต้ได้นะคะ ช่องแอร์เย็นปกตินะคะ ตัวนี้ชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ ก็มีที่ชาร์จแบตอยู่เนาะ นี่มีที่ปิดเปิดอยู่ ตัดแบบลายไม้อะทุกคนนะ มีช่องวางแก้วสองช่องนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า เบรกเฮาส์ รีโมท normal sport ต่างๆนะคะ พวกออปชั่นออปชั่นนะคะ คอนโซลด้านหน้าต่างๆเนาะ แอร์แบ็กพร้อมนะคะ ตัวนี้ สามารถเปิดหลังคาซันรูฟได้เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวต้องเปิดหลังคาซันรูฟให้ดู ตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบไฮบริด ตัวนี้น้ำมันล้วนแนะนำเลย เปิดหลังคาซันรูฟได้แบบนี้เลยนะคะพี่จ๋า เปิดปิดง่ายมากนะคะ นี่ เปิดปิดง่ายมากๆเลยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยเนาะ ไม่อยากให้แสงเข้าค่ะ เลื่อนปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นสภาพด้านในของน้อง Toyota Camry ตัว สองจุด ห้า จี นะคะ กระจกนะคะ ปรับออโต้ได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกม่านบังแดดต่างๆเนาะ ก็มีไฟให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะฝั่งคนนั่งข้างค่ะ ก็มีปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ เป็นปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆขา ใครหาอยู่บ้าง รถผู้บริหารใช้งานตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นบ้าง อืม นะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นบ้าง มากันที่ด้านหลังก่อนเลย นี่ ตัวนี้ก็จะมีม่านให้นะคะพี่จ๋า มีม่านบังแดดนะ ถ้าไม่ใช้ก็เอาเก็บได้เลย นี่ เก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแกะแมทอาร์คให้ดู นี่ แกะแมทอาร์คให้ดูได้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ บอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะคะ ถ้าใครหาอยู่เนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้ามานั่งด้านในให้ดูก่อน ตัวนี้นะคะ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลย นี่ โอเค ให้ดูที่วางแขน ตัวนี้นะคะ มีช่องวางแก้วสองช่องนะคะ สำหรับที่วางแขนเนี่ยจะมีที่เปิดเอาของด้านหลังได้นะ แคมรี่เนี่ยจะสามารถเปิดเอาของหยิบจับจากห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้นะคะ ถ้าใครมีเด็กเนาะก็ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้เลยค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้คือสภาพด้านในของน้อง Toyota Camry เนาะพี่ๆเนาะ นี่นะคะ ตัวเบาะปรับปกตินะคะ เขาเนี่ยเหลือเยอะมากนะคะ เขาถึงบอกว่า Camry เนี่ยเหมาะสำหรับเป็นรถผู้บริหาร เพราะผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยจะนั่งด้านหลัง เนาะ ตัวนี้ก็คืออำนวยความสะดวกตอบโจทย์สุดๆค่ะ ใครหารถไว้ใช้ในครอบครัวตัวนี้ก็คือแบบ น้องต้องแนะนำเลยนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันก่อนเนาะ ตัวรอบๆคันนะคะ ตัวนี้ก็เชิงขาวมุกเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังค่ะ ด้านหลังเนี่ยเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด สี่ จุดค่ะ มีกล้องมองหลังให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูก่อน ก่อนจะเปิดด้านหลังเนาะ พวกไฟท้ายต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ใช้งานปกติเลย ห้องเก็บสัมภาระเนาะ อย่างที่บอกแคมรี่เนี่ย เป็นรถที่แบบห้องเก็บสัมภาระใหญ่มากๆนะคะ จุของได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูนิดหนึ่ง พวกอุปกรณ์แม่แรงนะคะ ก็มีครบนะคะสำหรับน้องแคมรี่นะคะ ถ้าใครที่แบบหาอยู่นะ ออกง่ายมาก ออกได้ทุกอาชีพเลย ขอแค่มีเอกสารแสดงแหล่งที่มาของรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เรียบร้อย มาค่ะ ฝั่งนี้ นี่ ด้านข้างเนาะ ตัวรถมีล็อกเด็กให้พร้อมนะคะ พี่ๆจ๋า เดี๋ยวแกะให้ดู แมทอาร์คแกะให้ดูได้ทุกบานเลย ถ้าพี่ๆอยากดูเนาะ เรามั่นใจในตัวรถของเรามากนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากนะคะ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยค่ะ ซื้อกับมันตองได้หมดเลย ต้องมีจัดไฟแนนซ์หนึ่งที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ มาค่ะ ฟังคนนั่งข้างคนขับเลย หัวน็อตนะคะ ไม่ขันไม่ถอดนะคะ แผ่นมอก็เดิมค่ะ แผ่นเพจต่างๆนะคะ ครบเลยปี สิบแปด นั่นเองนะ ฝั่งนี้ก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองตัวเลย นี่ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ พี่พี่จ๋าดูได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ อันนี้ก็คือด้านในของน้องเนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้ามานั่งฝั่งคนนั่งข้างให้ดูนิดนึง พอดีเบาะมันเลื่อนมาหน้าเกินไปเนาะ เดี๋ยวเลื่อนกลับหน่อย โอ้ book service ต่างๆนะคะ ครบเลยนะคะ นี่พวกอุปกรณ์ เอ่อ เล่มคู่มือต่างๆนะคะ อยู่ตรงเก๊ะหน้ารถนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวต้องพาไปดูห้องเครื่องของน้องคันนี้นิดหนึ่งว่าเออห้องเครื่องเนี่ยเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบโช้คไฟฟ้าเหมือนกันนะ ภาษีต่อให้นะคะ ภาษีพรบนะคะ นี่ เปิดห้องเครื่องออกมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ เครื่องก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ จุดแต้มสีต่างๆครบนะคะ ไม่มีย้อมแมวไม่ขายรถน้ำท่วมเนาะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะจ๊ะพี่พี่จ๋ามั่นใจได้เลยเนาะน็อตเดิมไม่ขยับไม่มีรอยพ่นสีทับค่ะ ตัวรถสภาพสวยๆเลยนะคะ ถ้าใครหาอยู่นะคะนี่เลยเนาะ Toyota Camry นะคะแผ่นกันความร้อนสภาพปกตินะคะ ใช้งานปกติเลยนะคะ ออกกันต้องง่ายมากๆนะคะ ยื่นเอกสารแค่ สาม อย่างนะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ และเอกสารแสดงแหล่งที่มาของรายได้ค่ะ ออกไปนะคะ มี warranty หลังการขายด้วยนะคะพี่ขาดูแลหลังการขายเลยนะคะ ใครที่เอาต้องเดือนนี้นะคะ รับไปเลยบัตร เอส อาร์ ที Family Card ค่ะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจน้อง Camry ตัว สองจุด ห้า จี คันนี้ค่ะ ราคา แปดแสนแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ต่อเดือนเท่านั้น หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องตองมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ เบอร์ตองนะคะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ต้องฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย